โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะ โอเคครับผมมาวันนี้เรามาอยู่ในส่วนของ skin โทมิเอะกันนั่นเองนะตามผลโหวตที่ท่านผู้ชมเรียกร้องอยากให้ผมเล่นกันแต่ถามจริงๆว่าผมเล่นโทมิเอะเป็นหรือเปล่า <laughs> ผมบอกเลยผมเล่นไม่เป็นนะเออใครที่เข้ามาเพื่อมาดูเทคนิคการเล่นเนี่ยเออหนึ่งเลยนะคุณต้องยอมรับได้ว่าผมเล่นมึนๆนะครับนะเพราะว่าผมเองไม่เคยเล่นแม่มดแห่งความฝันเลยนะตั้งแต่อ่าไอคลิปอันนั้นน่ะไอที่อะไรนะแม่มดแห่งความฝันเออ skin ของ จี อาร์ ใครที่อยู่ถึงตอนนั้นนะก็น่าจะรู้นะครับว่าตอนนั้นผมเองก็เล่นมั่วเหมือนกันนะแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ไปฝึกเพิ่มเลยนะครับก็ไม่มีใครมาช่วยฝึกอะไรเลยโอเคครับผมนะก็อย่าลืมนะครับนะดู skin กันให้เรียบร้อยนะครับบอกเลยว่า skin นี้สวยมากนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเค แม่มดแห่งความฝันโอเคครับผมมาโอ้
私、富江っていうのよ。
อืมได้ไว้ก่อน เอาจริงๆนะร่างร่างลูกเนี่ยก็น่ารักนะเออผมว่าน่ารักดีเหมือนกันนะ <laughs> อืมอ๋อใครที่ชอบในส่วนของโทมิเอะนะครับแล้วก็นะมันมีเป็นมังงะด้วยใช่ไหมเออมีเป็นมังงะด้วยผมก็ไม่รู้นะเอาจริงๆผมไม่เคยอ่านนะครับเรื่องอ่าอ่าอ่าเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยเออรู้สึกว่าในเคสของเอ่อโทมิเอะเนี่ยจะมีในส่วนของอะไรบ้างนะมีอูฉาง ชายสี่ชายสี่ที่สี่แยกใช่ไหมแล้วก็โซอิจิครับแล้วก็เอ่อหญิงสาวในภาพถ่ายแล้วก็นี่ไงฮะก็เป็นโทมิเอะครับอ่าอันนี้อ่านยากนิดนึง <laughs> คาวาคาวากามิโทมิเอะนั่นเองนะครับในส่วน skin ของร่างชุดนักเรียนนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปจัดกันสักหนึ่งเกมกันดีกว่านะท่านผู้ชมใครชอบโทมิเอะนี่อย่าลืมสังเกตท่าทางแอนิเมชันให้เรียบร้อยนะครับนะจะได้แบบไม่พลาดกันนะ โอเคครับผมเราก็เจอห้องกันที่โอ้โหได้ ความทรงจำของลีโอ <laughs> ลีโอเนี่ยนะ what the hell คือเป็นด่านที่ผมไม่ชอบเลยอ่ะเออแบบคือด่านด่านแบบเข้าโรงงานแล้วแบบโดนวนรัวๆอีสปอร์ตแน่นอนอ่ะท่านผู้ชม ไว้ไหวนะแบบนี้เออย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมเนี่ยเออเล่นโทมิเอะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะโอเคครับผมนะโอเคเดี๋ยวเป็นช่วงโฆษณานิดนึงโอเคก็ขอขอบคุณเอ่อคุณดีมด้วยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มาเล่นนะใครสนใจเช่าโทมิเอะใน พี ซี เอ้ยผมว่าคุณ เออคนนี้น่าจะไม่ได้ปล่อยเช่าว่าเขาไม่ได้ปิด จี เอ็ม นะแต่ก็ขอขอบคุณไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้ไม่ได้ปล่อยเช่านะอ่ะโอเคเข้ามา โอเคมาครับผมเดี๋ยวเราก็รอเข้าเกมกันก่อนดีกว่านะท่านผู้ชมเอาว่ะเกมนี้เราเจอหนักอยู่เนี่ยมีนายอิฟด้วยว่ะโอ้โหมีแม่หมอจริงๆตัวแม่มดแห่งความฝันเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างแพ้มันมันไม่ใช่ค่อนข้างดิมันแพ้ทางแม่หมอมากเลยนะท่านผู้ชม ถามว่ามันแพ้เพราะอะไรผมอันนี้ผมก็แบบสมมติแบบเราจะเอาตัวประกบจากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออก็แบบแม่หมอก็จะ วาร์ปหนีได้อะไรอย่างเงี้ยเออ เอาจริงผมก็ไปดู live stream เอ่อ Pro Player Hunter มาบ่อยนะครับ ก็เออเขาก็เล่นเขาก็เล่นอะไรนะเขาก็เล่นแม่มดแห่งความฝันนะผมก็ซึมซับมานิดหน่อยนะเออก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น <laughs> โอเคผมนะช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดเลยเหมือนเดิมนะครับนะยอดนี้แบบขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งนะแต่คนรักษาหายก็เยอะเหมือนกันก็ระวังตัวระวังอะไรกันด้วยนะครับช่วงนี้นะ โอเคโหเรามาเกิดข้างลงอ่ะโอ้โหมีการวิ่งติดลูกนิดนึงนะ อืมสวยมากเลยนะ skin นี้เอาว่ะแบบนางแบบโอ้โหมีความขาเรียวมีความขาเพรียวตรงนี้มี perk หูขึ้นนะไปกลัวอะไรนะ อืม ไม่รู้เป็นใครอ้าว perk หูหายไปแล้วท่านผู้ชม อ้าวมาอย่างแรกเลยผมจำจุดเกิดเธอไม่ได้นะนี้ช่วยแล้วฮะช่วยแล้วท่านผู้ชมอือหือสวยจัดว่ะเดี๋ยวเราวิ่งมาทางซ้ายเนี่ยน่าจะมีคนอยู่นะ อ๋อ ตรงนี้โอ้มีครูหมอว่ะโอเคเอาหมาไปก่อนเลยอืมเอ้าเฮ้ยขาโผล่มาจากไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขาไหนไหนไหนโผล่มาจากไหนอะอือตัวหนึ่งทีก่อนเอาหมากัดหมอทำไมได้คราวเฉยเลยโอเคเอาหมาไปอีกตัวหนึ่งเลยเอาหมาไปอีกตัวหนึ่งอือหือเอาว่ะกัดกัดไม่ไปไม่ไปอือห่วงห่วงห่วงเกินห่วงเกินไม่ไปไม่ไป เอาว่ะเอาว่ะให้ลูกมาตามไปก่อนเลยลูกมาตามไปก่อน อันแน่น้องเคลเจ๋ ยังไงวางลูกแล้วไม่วางไม่วาง <laughs> ทำไมทำไมไปนั่งไปเกิดไปเกิดตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีคนปั่นไฟอยู่นะเดี๋ยวเราไปโซนเครื่องครับผม เอาอะชูมิเอะนี่ถึงกับหัวเราแบบลงไปเกิน <laughs> โอเคนะก็นะครับ นะผมอาจจะเล่นโทมิเอะไม่ได้เก่งนะครับท่านผู้ชมก็เข้าใจกันนิดนึงนะอันนี้ผมอยากให้เข้าใจกันนิดนึงนะผมไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่าไม่เคยเล่นแม่มดแห่งความฝันเนี่ยเกินสี่ห้าเกมเลยนะแต่เล่นมาเนี่ยส่วนใหญ่ดูเขาเล่นหมดเลย <laughs> ก็เลยแบบเออมีความรู้บ้างนิดหน่อยนิดหน่อยนะไม่ได้เยอะนะนิดหน่อยจริงๆนะโอเคยังไงยังไงน้องคราวของพี่น้องคราวพี่เดี๋ยวเราล่วงร่างลูกจะตามนะถ้าแบบหลุดนอกระยะนะเอาอะวิ่งตามมาแล้วอ้าวยืนอย่างนี้พี่ละอย่างชอบอย่างชอบเอาคุณหมอเอาหมอยังไงโอ้ยข่าววิ่งลูกมาแบบนี้ก็อีกรอบหนึ่ง <laughs> ไปเกิดไปเกิดนั่นเนี่ยคุณหมออะไรอะไรหือหือ ไปเดี๋ยวเรากราบคุณหมอก่อน คุณหมออยู่ไหนนะคุณหมอนี่ไงโอเคเรากราบทิ้งไว้ก่อนเนี่ย แล้วก็จะเอาเป็นร่างเนี้ยเออมาจับ <laughs> น่าจะเป็นประมาณนี้นะผมน่าจะเล่นถูกต้องอยู่นะไม่ก็เล่นงงอ่ะ <laughs> อะไรคุณหมออืมกระโดดอีกแล้วเชอเลอร์ไปหนึ่งทีดิ <laughs> ทำไมเอ๋ยเลยเหรอเจอโทมิเอะเข้าไปนี่หืมอ้าวว่ะอ้าวว่ะเกินเบอร์จริงว่ะเอาปล่อยหมาไปก่อนอุ้ยมากันสามคนเลยว่ามากันทั้งหมู่บ้านเลยมากันทั้งหมู่บ้านโคโนฮะเลยอือหือเกินยังไงอ่ะเราว่าเกินเบอร์จริงนะเนี่ยเราเราเนี่ยไม่ไหวนะมากันเยอะเกินอือโดนไปหนึ่งที อ้าวว่ะอ้าวว่ะใจมันรักเธอหรือเปล่าล่ะครับไหนคุณหมออ้าวมีคนฮิวคุณหมอขึ้นไปแล้วนะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงฮิวอยู่ อ่านี่ ทหารรับจ้างทหารรับจ้างทหารรับจ้างเหรอโอ้โหมันรักเพื่อนเกินว่ะโอ้โหมากันสองคนเลยว่ะโอ้โหโอ้โหเกินเกินเกินไปไหนแล้วไปไหนแล้ววัยรุ่นเอ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะเอ้ยวัยรุ่นวิ่งเหรอโอ้โหไม่โดนนะไม่โดนนะ โอ้โหเออเหมือนมีน้องบอกว่าอยากให้ผมทำเสียงหล่อใช่ไหมเอาเป็นว่าตัวอื่นตัวอื่นอ่ะเอาเอาเป็นเอาเป็นโจเซฟแล้วกันเออ โทมี่เอ๋มันเป็นผู้หญิงไงเออให้ผมไปทำเสียงหล่อได้ไงโอ้ผมไม่ได้หรอก <laughs> ยังไงยังไงเพื่อนบินไปแล้วนะคุณหมอนะคุณหมอนะโอ้โห คุณหมอมันปั่งไฟเอาไม่ใช่มันมันฮิวไข่เราอะเอาหมาไปกินก่อนน้องหมาป๊อกป๊อกมาแล้วครับผมไปไหนครับไปปีนไปปีนกัดหน่อยครับ <laughs> เรียบร้อยขาแหก ขาแหกอ่ะอ่ะสลับร่างนี้หน่อยอ่ะ เอาให้ตัวนี้มันหลุดระยะจะได้ตามหมอนะ <laughs> โอเควิ่งตามกันต่อโอ้โหพับไม้ไว้เลยว่ะรู้มากเกินว่ะรู้มากเกินว่ะไอหมอคนนี้ว่ะแล้วร่างลูกเราไม่ตามมาด้วยนะเพราะว่า <laughs> มันไม่หลุดระยะนะเอาว่ะเอาว่ะเกินเบอร์จริงๆเลยว่ะ อ้าวแล้วคือไม่พังไม้ด้วยนะโอ้ไม่พังให้เราหน่อยเหรอหืมไม่พังให้เราหน่อยเหรอโอ้ย โอ้ยไม่ตามละไม่ตามแล้วหมอมาเล่นเป็นน่ะ <laughs> ผมต้องไปแกล้งคนเล่นไม่เป็นนะเนี่ยโอ้โหผมเล่นแม่งูไม่เป็นก็ต้องเจอคนเล่นไม่เป็นดิวะเออจะไปเจอคนเล่นเป็นได้ยังไงกันแล้วโอ้โหตรงนี้มีวาร์ปใหญ่ด้วยนะครับอ้าวว่ะอ้าวว่ะมีคนอยู่ในวาร์ปใหญ่หรือเปล่าไม่มีมีเปิดหูไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวเราให้ อ่าลูกงูเราเนี่ยมาตีวาร์ปใหญ่กันก่อนนะอ้าวเปิดหูขึ้นเฉยเลย ตัวอะไรเอ่ยอุ้ยคุณหมอมันเอาอีกแล้วอ่ะโม่มันจะจะโดนไล่มากว่ะแต่เรายังไม่สนใจเลยเรายังไม่สนใจเลยมันมันกวนนะไอหมอคนเนี่ย ไปเราไปไล่คนที่ปั่นไฟกันดีกว่านะท่านผู้ชมนั่นแน่มันจะมีคนปั่นไฟกันหรือเปล่าจากวันนี้ <laughs> อันนี้อย่างนี้มีคนนะคุณแม่หมอจ๋านั่นแน่ขาไปก่อนเลยเอาไว้ในโรงงานนะถ้าเข้าไปเนี่ยก็โดนตีหัวแน่นอนอันนี้โอ้เอาว่ะเกินเกินเกินเราอะยังไงอะเราอะเราว่าฟันปื้อเรานะเขาไปไหนเราฟันปื้อเราฟันปื้อเราแบบนี้เดี๋ยวเรากลับเป็นบิงเลยดีกว่าตีแผลดึงอืมแผลอีอีกระปอดไปก่อนแผลตีอีกระปอดเรากลับเป็นบิงแล้วท่านผู้ชมเรากลับเป็นบิงแล้วนะตีมาตรงนี้ก็หนึ่งทีไปก่อนนะหนึ่งทีไปก่อนนะไปไปเกิดอีกคนหนึ่งไป <laughs> ผมพยายามแบบ อื้อหือ เอาอะไม่ต้องพยายามอะไรทั้งสิ้นมาอีกแล้วไม่แล้วแจกแผลไปก่อน อืมยังไงยังไงอืมยังไงตีหมอก็ได้วะตีหมอก็ได้วะมันเกเรว่ะทำไมชอบช่วยเพื่อนนะหรอไปเกิดไปเกิดโอเค ยังไงหืม หาก่อนหานักบวชก่อน ปล่อยให้หมอมาขายเฟสไปแน่ยังจะเรียกวาร์ปอยู่นะไอคนนี่เนี่ยมันไม่ไหวนะมันยังจะเรียกวาร์ปอยู่นะ อืมเกินจริงๆเลยว่ะ ไม่ไหวจริงๆว่ะไม่ไหวจะเคลียร์กับน้องคนนี้เลยเอ้าวาร์ปก็อยู่ใกล้ๆเลยนะอือหือไม่ได้ละไม่ได้ละแบบนี้โดนแน่ๆโดนแน่ๆเราเนี่ยโดนตีแน่ๆโอเคเดี๋ยวรอรอรอค่าร่างหนึ่งใช่ไหมร่างหนึ่งมาร่างหนึ่งมาอันนี้อันนี้ยังไงก็ตีหัวไปเลย <laughs> โอเคแล้วกลับไปร่างเดิมเลยนะครับ เอาร่างหนึ่งไปเก็บเลยสวยโอ้โหแล้วเก้าอี้ตรงนี้ก็ไม่มีเลยนะมันจะโคนเครื่องยังไงเนี่ย โอเคเรากลับมานั่งกันต่อนะเอาวะคุณหมอนี่เป็นตัวที่เอ่อแก้ทางแม่มดแห่งความฝันอีกหนึ่งตัวมาเลยเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้แก้ทางอะไรขนาดนั้นนะเอาจริงถ้าเราตีร่างแดงแล้วอะอืมหมอก็จะฮิวได้นะครับพยายามอย่าเอาร่างร่างแดงตีนะเออผมคิดอย่างนั้นนะเออในส่วนของคนอื่นคิดยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เปิดหูขึ้นอีกแล้วเอาว่ะมันรักเธอเหลือเกินไหวของคนนี่อ่ะโดนไปหนึ่งทีไฟไม่ปั่นนะโอ้โหวัยรุ่นไฟไม่ปั่นนี่มาป้างเข้าไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแฟดแฟดแฟดอือแฟดติดหนึ่งทีเท่ไหมอือแกตีโดนนายอีฟเฉยเลยว่ะ ชื่อโดนนายอีฟเฉยเลยอืมเขาอยู่ไหนกันแล้วนะเดี๋ยวเราไปหาแม่หมอก่อน แม่หมอแม่หมออยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเอาว่าเกินเกินอยากปั่นไฟมากเหรอเราอะฮะอยากปั่นไฟมากเหรออืมเอาเอาเอาผิดร่างผิดร่างผิดร่างโอ้โอ้โอ้ ไอ้บ้าเจ้าพี่เอปังโอ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยทำไมเนี่ยโอ้โหเธอมาบังเราได้ยังไงนี่โทมิเอโอ้โหตายแล้วตายแล้วโอ้โหเอาแล้วประสบการณ์ที่ดีการเล่นโทมิเอครั้งที่สองของผมอะ <laughs> โดนบังอ้าวว่ะมีคนมีคนแอบว่ะเหมือนแอบเนียนมากอ่าร่างหนึ่งมาแล้วนะร่างหนึ่งมาแล้วแกก็ตีไปก่อนเลยครับผู้ชมหนึ่งทีอีกครับปอดไปเลยครับผมไปเลยไปเลยไปเกิดดีกว่าเราอะ <laughs> ไปแอบอะไรกับโทมิเอะไม่ได้หรอกโอ้โหไปไปเกิด ตอนนี้เหลือเครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่องแล้วนะฮะแล้วก็เหลือเซิร์ฟเวอร์อีกสองคนนะเอาอะเอาจริง ทีมนี้รับมือเออในส่วนของแม่มดแห่งความฝันไม่ค่อยเป็นนะเครื่องเขาก็เลยช้ามากนะ ถ้ายิ่งเป็นตี้คอเนี่ยบอกเลยว่าเล่นลำบากมากนะสำหรับคนที่ฝึกตัวนี้นะอาว่ะอาว่ะเดี๋ยวเรารอเราสาบนายอิฟก่อนเลยสาบแล้วก็เอาร่างกำเนิดตีเอาร่างกำเนิดตีโดนหนึ่งทีอืมสวยไปไหนล่ะครับไปไหนล่ะครับโอ้โอ้โอ้ตีไปหนึ่งแผลครับผม <laughs> จริงๆไม่ควรเอาร่างแดงตีนะแต่ว่ามันขนาดนั้นแล้วก็ตีไม่เหอะ จริงๆเราใช้ตัวร่างร่างหนึ่งเนี่ยร่างกำเนิดเนี่ยแฟดยังไงแฟดเก็บได้นะครับนะแต่ผมก็เอาร่างแดงตีไปเลยแล้วกัน อืมคุณหมออยู่ตรงไหนกันนะตรงนี้มีมีเปลือกหูกันนะอันเนี่ยอันเนี่ยยังไงอ่ะนาอิฟของเราเนี่ยวิ่งมาอยู่ไกลเลยอยู่ไกลจนสุดสายตาไม่เห็นว่าไม่อ่านเห็นว่าเราใกล้กัน เอามาเดี๋ยวจับนาอิฟไปนั่งก่อนเลย นาอิฟไปนั่งตรงไหนเดี๋ยวนั่งตรงนั้นดีกว่าจะได้โซนเครื่องด้วยนะอ้าวเห็นตรงนี้ยังไม่มีคนปั่นนะแต่ก็โซนๆไปก่อน <laughs> โอเคครับจับนั่งไปเลยแล้วก็ไปหาคนกันดีกว่าครับผู้ชม เดี๋ยวเราเอาร่างของนาอิฟเนี่ยเฝ้าตัวนาอิฟไว้นะครับอ่าโอ้ยบังคับยากจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอย่าเร็วเอ้ยช้าๆหน่อยเออโอ้ยเอาเปิดหูมาแล้วเปิดหูมาแล้ว ยังไงอุ้ยมาว่ะคุณหมอว่ะโทมิเอะวากามิตีไปหนึ่งทีก่อนครับผมอ่าเนี่ยยังไงอ่ะเราเดี๋ยวเราแฟดอะไรเราแฟดอะไรอืมอุ้ยไม่โดนเฉยเลยโอ้โหได้ไงวะน่ะ ได้ไงวะน่ะโอ้โหเกินเกินยังไงอ่ะฮิวต่อหน้าต่อตาอ๋อไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเลยเหรอเราอ่ะอืมอืมไป ไปนั่งเก้าอี้ดีกว่าเฮ้ยนายอิฟนายอ่ะนายจะไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอเพื่อนนายกำลังจะตายแล้วเนี่ย โอเคเราเสกไว้ก่อนนะ เสกไว้ตรงนั้นแหละไม่รู้เสกไว้เพื่ออะไรนะ <laughs> โอเค ยังไงเอ่ยอยู่กันตรงนี้มันเหงากว่าที่เคยหรือเปล่าอยู่ไหนอยู่ไหนนาอิฟของเรานะนาอิฟวิ่งไปไหนแล้วนะเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าอยู่กันตรงนี้นะเอาว่ะเลี้ยวเข้าโรงงานเลยว่ะเพื่อนไม่ช่วยเนี่ยนะ โอ้นาอิฟคนนี้มันเกเรว่ะมันเกเรว่ะท่านหนูนี่โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะตรงนี้มีท่อทำไมนาอิฟวิ่งมาอย่างนี้ อ้าววิ่งเข้าอย่างนี้พี่อะไรอย่างชอบโดนไปหนึ่งทีก่อนโดนไปหนึ่งทีก่อนถ้าไม่มีท่อนี่พี่บอกเลยสบายตัวแน่นอนฮะ ยังไง ไงร่างกำเนิดอ้าวมีท่อด้วยว่ะโอ้โหโชคดีของนายอิฟไปนะ โอเควันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมนะก็ใครชอบในส่วนของ skin นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับนะดูย้อนกลับไปดูอีกรอบนึงได้แต่ถ้าถามว่าวิธีการเล่นเทคนิคเล่นยังไงอย่าถามอะผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> โอเคผมวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันในของคลิปหน้านะครับนะก็อยากดูกันอีกไหมชมอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะโอเคบ๊ายบายอย่าลืมรักษาตัวกันด้วยนะครับ
오늘 밤 나와 do it do it you. 심장이 쿵 떨려와 조금 더 가까이 do it do it you. 밤하늘 가득 채운 저 별들도 유난히 우리 비추고 있잖아. 망설이지 마 do it do it You. 달콤한 그 입술로 부드럽게 나와 do it do it you. I'm fall in love. 이 순간 모두.